อ่ะอันไหนเริ่มก่อน
เอาซกเล็กซกเล็กเอาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก่อน เอาทำไงอ่ะ อย่างหยาบ แม่ค้าก็ตะโปกกระเปก
ตำไปโลด
นี่นะคะ
คนไทยสองคนมันทำอะไรกันนะ
ส้มตำจะตำยังถามกันอยู่เลย โอเค
ห้ามไม่ต้องใส่หมดค่ะ
ไก่ไหมค่ะทุกคน ฝีมือแม่ค้านะคะ จะตำส้มตำนะคะครกเล็กครกเล็กนี่ค่ะ ทำไมมันไม่มีน้ำอ่ะทำไมมันไม่มีน้ำมันแห้งๆอ่ะ
ตำตำ
ผิดสูตรค่ะทุกคน แล้วมันจะแซ่บไหมคะเนี่ย ทุกคนดูหน้าตา ผิดสูตรค่ะ ตำส้มตำแบบตำมีตำเกิดนะคะ ทุกคนแบบว่า กินได้ก็ได้กินไม่ได้ก็ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ คิมก็จะให้เพื่อนๆดูรอบๆนะคะ ด้านหลังของคิมนะคะ บรรยากาศดีไหมคะทุกคน ส่วนทางด้านหลังทางโน้นนะคะ ทุกคนก็กำลังนั่งก่อกองไฟกันอยู่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ คือลิ้นพันกันนะคะ เพราะว่าคิมก็ดื่มนิดหน่อย คือบรรยากาศก็ดีนะคะ เดี๋ยวสักพักคิมก็มา ทานอาหารร่วมกับเพื่อนๆ แล้วก็มาช่วยเขาทำงานนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปคิมนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Because I know how to swim faster. But then you can't go. Just turn on. I'll be fine.
ซันนี่มานี่มา
Tori!
ซันนี่มาหามามามา เอามาสิ
That's my goggles. Let me get them wet because I got a little sandy. Here. Wait, do you have any extra goggles? Oh, yes.
ซันนี่มานี่สิลูกมา
You guys can't get
หนูไม่กล้าขึ้นมาเหรอ ไม่กล้าเหยียบสะพานเหรอ ซันนี่ขึ้นมาข้างบนสิคะ
Guys, you're the hunters, I'm the hunted.
ซันนี่ขึ้นมาข้างบนสิลูกมา
Guys, you can't get me. It'll be run. Who wants to run?
Shower already.
Christian, do you want to run?